สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปลูกกับบีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะบีมีนี่เลยค่ะ แคคตัสยิมโนคาไลเซียมนะคะบันเดียนัมนะคะ หรือเรียกสั้นๆว่ายิมโนบัลเดียนั่มนะคะ น้องเนี่ยนะคะมีถิ่นกำเนิดแถบประเทศอาร์เจนตินานะคะ เป็นแคคตัสที่ไม่แตกกอเนาะ เพราะว่าอย่างที่เรารู้กันอยู่ว่ายิมโนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยแตกกอเท่าไหร่นะคะ เขาส่วนมากเนี่ยจะขยายพันธุ์โดยการเพาะเมล็ดนะคะ ก็ลักษณะลำต้นนะคะเขาจะแบนๆนะคะ กลมๆแบบนี้เนาะ มีสีเขียวนะคะ หรือว่า สีเทาก็ได้นะคะ พูเขาเนี่ยนะคะจะมีขนาดจะมีพูเนี่ยประมาณ 9-10 พูเนาะ แล้วก็ถ้ามองด้านบนแบบเนี้ย เขาจะมีลักษณะพูเนี่ย จะมีร่องลึกๆลงไปเห็นไหมคะ ผิวเขาออกจากขรุขระนิดนึงเนาะ แล้วก็ดูเหมือนว่าพูเขาเนี่ยจะซ้อนกันนะคะ ถ้าเรามองจากด้านบนนะ คือมันจะดูแบบเป็นชั้นเป็นชั้นนะคะ ก็สวยนะคะ ดูแปลกตาไปอีกแบบเนาะ เขาเนี่ยจะมีหนามที่โค้งนะคะ โค้งไปตามลำต้นเลยนะคะ หนามเขาเนี่ยจะไม่ได้ยืดตรงออกมานะคะ ก็จริงๆแล้วก็จับได้นะคะ เขาก็ไม่ได้ทิ่มมือเหมือนกับหนามที่แหลมตรงออกมาเนาะ หนามเนี่ยนะคะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ หรือว่า อาจจะเป็น สีออกขาวๆแบบเนี้ยนะคะ คือตรงโคนเนี่ยอาจจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ หรือว่าน้ำตาลแดงแบบนี้นะคะ ตรงปลายเขาก็จะเป็นสีขาวนะคะ ลักษณะเขาเนี่ยมันจะคล้ายๆกับทุกคนนึกเหมือนในนี่ไหม ทุกคนนึกเหมือนบีไหม มันเหมือนคล้ายๆงวงช้างอะค่ะ คือเหมือนลักษณะคล้ายๆงวงช้างที่เขาเวลาเขางอ เวลาที่เขาม้วนงวงอะ เห็นไหมคะ มันจะเป็นร่องเป็นร่องนะคะ บริเวณร่องข้างๆเนี่ยมันเหมือนมันจะลึกนะคะ แต่ร่องบริเวณตรงกลางนะคะ บริเวณที่หนามโผล่ขึ้นมาเนี่ยนะ หนามเหมือนร่องมันจะไม่ค่อยลึกเนาะ เขาเนี่ยนะคะจะออกดอกเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็สีแดงเนาะ น้องเนี่ยนะคะมักจะออกดอกนะคะ ช่วง ต้นฤดูร้อนนะคะ หรือว่าช่วงเดือนเมษาประมาณนี้นะคะ เขาจะออกดอกได้ตั้งแต่ต้นเขาเนี่ยไม่ตั้งแต่ต้นยังเด็กๆอ่ะ นึกออกไหมทุกคนต้นประมาณ2เซน3เซนเนี่ยเขาก็สามารถให้ดอกเราได้แล้วเนาะ เพราะเขาเนี่ยออกดอกให้ไวนะคะ ออกดอกได้เร็วมาก แล้วก็ เลี้ยงง่ายด้วยนะคะสำหรับคนที่ ชอบไม้สายดอกเนี่ยก็แนะนำเป็นตัวนี้เลยนะคะยิมโนบัลเดียนั่มนะคะ สำหรับใครที่ชอบสายดอกเนาะดอกเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆจะค่อนข้างใหญ่ค่ะเหมือนกับพวกยิมโนธรรมดาทั่วไปเลยนะคะ ดอกเขาเนี่ยค่อนข้างมีลักษณะที่ใหญ่หน่อยนะคะ สวยมากเลยนะคะ ดอกของเขาเนาะแต่ว่า ของบี ของบีเนี่ยถ่ายไม่ทันตอนที่เขามีดอกนะทุกคน เดี๋ยวรอบหน้าเนี่ยถ้าเขาออกดอกเนี่ยเดี๋ยวบีจะ ถ่ายคลิปมาให้ดูกันนะคะ เห็นไหมคะหนามของเขาเนี่ยจะโค้งเรียงสวยมากๆเลยนะคะ คือเขาจะเรียงโค้งเรียงตามลำต้นเลยนะคะ ไม่ได้แบบชี้ตรงขึ้นมาเนาะ ก็สำหรับการดูแลนะคะ ก็เรารู้กันดีอยู่แล้วนะว่ายิมโนเนี่ยเป็นไม้ที่ทนทานนะคะ เลี้ยงง่ายตายยากนะคะ บัลเดียนั่มก็เช่นกันนะคะ เป็นแคคตัสสายพันธุ์ที่อึดนะคะ แต่ให้ดอกได้ง่าย ให้ดอกได้สวยนะคะ ดูแลง่ายแล้วก็โตเร็วด้วยเนาะ ก็สำหรับแดดนะคะ ควรพรางแสงนะคะ ให้เขาเนี่ยรับแดดนะคะ สัก 60-70% ก็พอนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีขนหนามนะคะ หรือว่าไม่ได้มีขนปกคลุม มีหนามที่หนาเนาะ พอที่จะปิดบังผิวของเขาได้นะคะ เพราะว่าการที่เราให้เขาเนี่ยโดนแดดโดยตรงเนี่ยนะคะ ผิวของเขาก็จะไหม้นะคะ คือสีเนี่ย สีผิวของเขาเนี่ยก็จะไม่สวยเนาะ มันก็จะทำให้สีของเขาเนี่ยซีดนะคะ มันก็ ผิวไหม้อะแหละทุกคน ส่วนเรื่องการรดน้ำนะคะ ก็รดสัก 6-7 วันครั้งหนึ่งนะคะ หรือว่าใช้วิธีทดสอบดินก่อนนะคะ ว่าดินของเขาเนี่ยมีความแห้งหรือมีความชื้นมากน้อยขนาดไหนเนาะ ก็โดยการ หาไม้ปลายแหลมนะคะ เสียบลงไปจากหน้ากระถางไปจนถึงก้นกระถางนะคะ ถ้าเกิดว่าดึงไม้ขึ้นมาแล้วเนี่ย เขาไม่มีหน้าดินติดขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าดินเขาแห้งแล้วนะคะ เราก็สามารถรดน้ำน้องได้เลยเนาะ แต่ถ้าเราดึงขึ้นมาแล้วเนี่ย เขามีดินติดขึ้นมาเนี่ย แสดงว่าเขายังมีความชื้นอยู่นะคะ ไม่ต้องรดน้ำน้องนะคะ เพราะว่าแคคตัสหลายๆสายพันธุ์เลย อย่างที่หวีเคยพูดทุกๆคลิปเลยนะคะ เขาจะไม่ชอบความชื้นกันอยู่แล้วนะคะ สำหรับแคคตัสเนาะ เวลาเลี้ยง ในอากาศบ้านเราแบบนี้นะคะ เขาไม่ต้องรดน้ำเขาบ่อยนะคะ 6-7 วันครั้งก็พอนะคะ สำหรับ เรื่องดินนะคะ ดินก็เราก็สามารถใช้เป็นดินปลูกแคคตัสธรรมดาทั่วไปได้เลยนะคะ ดินที่ดีเนี่ยก็ควรจะเป็นดินที่โปร่งนะคะ แล้วก็ระบายน้ำได้ดีนะคะ ห้ามใช้เป็นดินสวนเด็ดขาดนะคะทุกคน เพราะว่าดินสวนเนี่ยมันจะมีความชื้นในตัวมากจนเกินไปเนาะ ดินเนี่ยเราจะรู้ได้ไงว่ามันดินที่ดีเนี่ยคือเวลาเรารดน้ำลงไปอะนะคะ เวลาเรารดน้ำไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันก็จะไหลไปสู่ก้นกระถางเลยนะคะ โดยที่บริเวณหน้ากระถางเนี่ยมันจะไม่มีน้ำขังนะคะ แสดงว่าดินอันนั้นเนี่ยมีความโปร่งที่ดี แล้วก็เหมาะสำหรับแคคตัสของเรานะคะ ก็สำหรับสูตรดินแคคตัสนะคะ จะไม่มีสูตรตายตัวเนาะ ก็เพื่อนๆใครที่อยากผสมเองนะคะ ก็สามารถ search ดูตามอินเทอร์เน็ตได้เลยนะคะ ก็จะมีสูตร มากมายหลายแบบเนาะให้ลองเลือกผสมกันนะคะ หรือว่าลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆของบีได้นะคะ บีก็จะมีสูตรแคคตัสนะคะ ในแบบสวนของบีเนาะ ไว้ให้เพื่อนๆได้ลองศึกษากันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บีหวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมือใหม่หลายๆคนนะคะ ที่กำลังตัดสินใจหาซื้อยิมโนบัลเดียนั่มมาอยู่ในคอลเลกชันของตัวเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นแคคตัสอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะ ที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนะคะ ให้มีไว้สะสมกันเนาะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ บีฝากเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้บีด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะ จะมารีวิวหรือว่าแนะนำแคคตัสสายพันธุ์ไหนก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ